สวัสดีเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วครับที่ช่อง YouTube ครับ กับโชว์รูมกอริลล่าคาร์วันนี้ผมอยู่กับนี่เลยครับ MU-X ครับ ซึ่งเป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดณเวลานี้
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
คุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวเรามาดูกันครับ กับตัวนี้ครับเป็น MU-X โฉมก่อนตัวใหม่ แต่ซึ่งผมมองแล้วว่าค่าตัวเนี่ยคุ้มค่ากว่ากันเยอะมากครับ แม้หน้าตานะครับจะดูแบบเฮ้ยมันดูไม่โฉบเฉี่ยว แต่ผมมองว่ามันแอบแฝงไปด้วยความดุนะ รู้จักคำว่า ดี เอ ป่ะ สมัย D-Max เนี่ย หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ตัวนี้แหละครับ ใช่คำว่า ดี เอ เนี่ยคือจะได้เขาเรียก signature ไฟเนี่ยที่จะเป็นเบ้าแบบนี้เหมือนตามังกรดุๆเลย ผมมองว่ามันดุนะ และเป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ เพราะยังใช้เครื่อง Blue Power นะครับ หรือที่เรียกกันว่า หนึ่งจุดเก้า Blue Power สามจุดศูนย์ Blue Power ใช่ตัวนี้แหละ และที่สำคัญตัวนี้ออกใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับน้องคันนี้เลยนะฮะ เป็น MU-X หนึ่งจุดเก้า DVD คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ค่าตัวออกใหม่หนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ขับเคลื่อนสองล้อ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณจะได้รถเจ็ดที่นั่งที่ค่าตัวฉีกกดไปเลยนะครับว่าเคยออกรถเจ็ดที่นั่งราคาหลักล้านไม่ต้องคุยแล้ว วันนี้คุณประหยัดไปได้เกือบ เจ็ดแสน บาทครับ กับคันนี้ หนึ่งจุดเก้า DVD นะเป็น MU-X กับ สอง ตัวนี้ไฟหน้านะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์มี Daylight สไตล์ ดี เอ ครับ ไฟตัดหมอกเขี้ยวจะเป็นเขี้ยวสั้นเนาะหน้าตาเขาเหมือนแบบเป็นมังกรเนาะแล้วตัวนี้นะกระจังหน้านะครับทำให้รถดูไม่น่าเบื่อ ถ้าที่เป็นสีบรอนซ์เงินก็เหอะ จะมีกันชนหน้านะครับเป็นสีดำ black piano พร้อมกับขอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียม เออนะทำให้รถดูรู้สึกว่าไอ้มันมีอะไร ยังไม่พอครับ เสริมความหล่อด้วยยางใหม่แบบนี้เลย เอาตามมาตากล้องนี่เลย เดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวนี้นะฮะ ยางตัวนี้นะครับเป็นยาง soft นะ โอ้โหโคตรเท่เลยเป็นไง คุณไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม ผมจัดมาให้แล้วตัวนี้นะครับกระจกมองข้ามปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้นะ ตัวนี้ body นะครับตีโป่งตัวถังมาให้ จะใส่ล้อแม็กใหม่ยังไงก็ไม่ต้องกลัวล้อล้นแน่นอน บันไดมีให้แล้ว ตัวนี้นะครับราวหลังคา MU-X ตามสไตล์เขามีให้ และตัวนี้มากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ประหยัดที่สุดสำหรับตระกูลเจ็ดที่นั่ง เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่า Let's go ด้านท้ายคันนี้โหโคตรเหมาะเลยสำหรับความเท่ความหรูหรา ไม่ว่าจะออกต่างจังหวัดหรือจะวิ่งในเมือง ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านหลัง มองไปทีหันเหลียวมีคลอเคสแน่นอน ดีไซน์สวยจริง คิ้วโครเมียม ไฟท้าย แอล อี ดี นี่โลโก้ MU-X ตัวนี้แม้จะเป็น หนึ่งจุดเก้า DVD นะเขาก็มีกล้องมองหลังมาให้ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ มีเรื่องโจ๊กอยู่เรื่องนึงอยากจะเล่าให้ฟังแป๊บเดียว รุ่นน้องผมมันไปเปิดตรงนี้ แล้วมันก็ยืนอยู่ตั้งนาน มันก็บอกว่าฝาท้ายเปิดไม่ได้ ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ นี่โดนโจ๊กไปทีนึง เปิดฝาท้ายแบบนี้จะเป็นโช้คอัพทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะทั้งหมดเนี่ยจะพับราบเป็นหน้ากลองได้ เหมาะสำหรับการขนของได้หรือจะ adapt ให้คนนั่งได้ เอ้ย มันได้หมดเลยจ้าปะล่ะ เอาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า DVD คุ้มไม่คุ้ม ดูกันที่ภายในครับ ภายในห้องโดยสารหรูมากครับ แต่ไม่เรียบนะ ดูมีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยสำหรับ MU-X โฉมนี้ ภายนอกเนี่ยดูรูปลักษณ์เป็นผู้ใหญ่แต่ภายในดูสปอร์ตมากแม้ตัวนี้จะเป็นรุ่น DVD นะ ตัวนี้นะครับมีจอทัชสกรีนมาให้ ไอ้เจ้าพวงมาลัยเนี่ยเป็นหุ้มหนัง มีระบบ multifunction มี Cruise Control ให้ด้วย เอ้ย คุ้มมาก เออ เดี๋ยวถ้ารู้ราคาแล้วจะคุ้มกว่านี้อีกนะผู้ชม ไฟหน้านะฮะจะเป็นเปิดปิดแบบธรรมดานะ สามารถสลับเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็มีเปิดปิดไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวแบบ one touch ได้ กระจกพับด้วยสวิตช์ได้ มี auto start stop ตามต่อด้วยตัวนี้นะครับ หน้าจอนะครับ รองรับนะฮะระบบทัชสกรีนบลูทูธได้ด้วย เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้ มีกล้องมองหลังมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ ตามมาต่อด้วยคอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นสีดำสลับกับดำ Black Piano ทำให้รถเนี่ยดูแบบดูสปอร์ตนะ ดูไม่อุ้ยอ้าย และตัวเบาะเนี่ยเป็นหุ้มหนังทั้งหมดเลย แต่ยังไม่ได้เป็นเบาะ Coolmax เพราะตัวนี้ยังไม่ได้ตัวท็อปสุด แต่ให้หนังแบบวัสดุดีพรีเมียมมาให้แล้วสำหรับตัวนี้เบาะคนขับปรับไฟฟ้าข้างคนขับปรับ ปรับมือนะครับอ่าเห็นนะเล่นกับตากล้องด้วย ตัวนี้นะครับ มีเซอร์ไพรส์นะสำหรับเจ็ดที่นั่งรุ่นนี้แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณต้องการกระจกมองหลังตัดแสงออโต้อันนี้ติดตั้งเพิ่มได้เพราะตัวนี้เป็นกระจกหลังตัดแสงแบบ manual ไฟส่องแผนที่มีให้ครบ ไปดูด้านหลังดีกว่า อันเนี้ยมีเซอร์ไพรส์ let's go ห้องผู้โดยสารตอนหลังหรูสุดๆเลยครับ นี่อย่าเพิ่งมองเบาะดูที่แผงประตูด้านข้าง เป็นสีดำ Black Piano สลับเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบหนัง แล้วก็เป็นพลาสติกลายหนังเนาะโอ้หรูว่ะโอ้แล้วเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเบาะนะฮะจะเป็นแบบงานตัดเย็บแบบผมว่ามันทนมากเลยอะคือคันนี้ปี สองพันสิบเก้า แล้วทำไมเบาะมันดูไม่เก่าเลย แล้วเป็นงานเย็บแบบเนี้ยผมดูรู้เลยว่าไม่ได้เป็นงานหุ้มใหม่ สามารถพับแล้วก็ขึ้นได้แบบนี้เลย และเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าใดๆนะครับ รถรุ่นอื่น เจ็ด ที่นั่ง เวลาเดินทางไกลเนี่ย ถ้าแบตมือถือหมด คุณจะเล่นอะไรครับ แค่เบื่อ คุณจะคุยกันก็ไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว คอแห้งแล้ว นี่เลยครับ อุปกรณ์นันทนาการให้กับการเดินทางที่มีความสุขตลอดทุกเส้นทาง ตัวนี้มีหน้าจอให้ เออเหมาะสำหรับคุณน้องๆ หนูๆ หรือคนที่ขี้เบื่อไม่อยากมองวิวต้นไม้ ไม่อยากมองทิวทัศน์ อยากดูหนังตัวนี้มีจอดูให้พร้อมกับแอร์หลังคาที่เย็นได้ทุกส่วนของรถคันนี้ แต่นี่แค่ตัว DVD ผมยังมีตัวพิเศษมาให้ เดี๋ยวค่อยไปดูคันต่อไป ค่าตัวตัวนี้ออกใหม่ล้านสามเกือบล้านสี่ออกกับแมนวันนี้ประหยัดไปได้เฉียดเจ็ดแสนค่างวดทำเฉลี่ยดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนแค่หมื่นเดียวเองนะ ตลอดสัญญาขนลุกปะพอพูดถึงออปชันนี้ความสวยแบบนี้ราคาเท่านี้ ใครสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้รีบโทรรีบจับรีบมาจองกันเลยเพราะมีคันเดียว แล้วเดี๋ยวผมไปดูคันต่อไปบอกเลยว่าออปชันจัดเต็มอย่างนี้เลย มาดูกับตัวนี้ครับ พี่ใหญ่ที่สุดในรุ่นกับ MU-X สามจุดศูนย์ DVD Navigator โฟร์ Wheel Drive ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับพละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงม้าเยอะกว่าตัวเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ มาประมาณ ยี่สิบ กว่าตัว แต่ต้องบอกก่อนว่าแรงบิดเฉียด สี่ร้อย นิวตันเมตรครับ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นะ อันนี้ได้แรงบิดบึ้นๆเลยคันนี้นะฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light มาครบ มาพร้อมกับกันชนด้านหน้าที่มีสเกิร์ตเพิ่มขึ้นมาครับ เป็นสีเงินตัดสีดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็นสี Black Chromium นะ ล้อนะครับมีนี่เลยเป็นสีดำนะฮะ ตัดกับสีโครเมียมเป็นสี two-tone นะครับ ยางก็ได้ยางใหม่แล้วก็ตัวนี้ตึงตึงตึงกระจกมองข้างปรับพับแบบไฟฟ้า ปรับมุมมองแบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้เราหลังคามีให้เหมือนเดิม ตัวนี้นะครับบันไดนะฮะก็จะเป็นบันไดสีดำนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวไปดูด้านท้ายดีกว่าตัวนี้เฟี้ยวไหมไป แอบมาดูด้านท้ายครับมีทั้งสเกิร์ตมาให้ไฟตัดหมอกมาครบตัวนี้กล้องมองหลังก็มีไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกัน แต่มีสติกเกอร์ โฟร์ wheel drive มาให้นะครับทั้ง สองรุ่นนะครับมีสปอยเลอร์เนาะมีมาให้เหมือนกันนะครับมีระบบ อี เอส ซี ที่เรียกว่า Electronic Stability Control ด้วยเออเป็นไงออปชั่นอันนี้เป็นภาษาเขาอ่านออกก็บุญแล้วผม <laughs> นะเอาเปิดประตูท้ายมาวู้นะฮะตัวนี้มีพรมกระดุมมาให้ด้วยนะครับเบาะที่สามารถแบบพับได้หมดเลยฟังก์ชันเหมือนกันแต่ว่าจะต่างกัน detail ตัวเนื้อหนังเบาะเดี๋ยวเราไปดูกันห้องผู้โดยสารตอนหน้า let's go และตัวนี้นะครับฟังก์ชันเห็นปะสีใกล้เคียงกันแต่เนื้อในต่างกันเยอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นภายในสำหรับ MU-X สามจุดศูนย์ DVD Navigator คือตัวท็อปสุดครับ ตัวนี้นะฮะเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันแต่ใช้เทคโนโลยี Coolmax คือเป็นเทคโนโลยีที่เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังแต่ไม่เก็บความร้อนไม่ดาดผิวแน่นอนครับ เป็นเทคโนโลยีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น ไฟเลี้ยวแบบ one touch ไฟตัดหมอกมีให้นะครับที่ปัดน้ำฝนหน่วงเวลาได้เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับมีระบบ Traction Control พร้อมและตามต่อด้วยระบบควบคุมรถลงทางลาดชันแบบออโต้จะใช้ Engine Brake นะ สมองกลจะจัดการเองโดยมีปุ่มมาให้ ตัวนี้นะครับกระจกมองหลังปรับแสงออโต้เฮ้ยมีกล้องบันทึกวิดีโอมาให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะตัวนี้เป็นตัวท็อปไงอันนี้แพงมากนะครับตัวนี้นะฮะมีหน้าจอ touch screen รองรับกล้องมองหลังเสียบ Android Auto Apple CarPlay ได้นะแล้วก็ตามต่อด้วยอันนี้มี Navigator ในตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้นะฮะเกียร์ออโต้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมี โฟร์ High โฟร์ Low นะครับแล้วก็ ทู High นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าด้านหลังสวยไหมไปดู ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ Coolmax คือกันละแล้วก็ด้านหลังมี Ambient Light เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้พับปรับราบได้หมดเลยเหมือนคันที่แล้วนะฮะแล้วก็อันนี้มีหน้าจอให้ นะครับหน้าจอจะเป็นแบบดูหนังได้เออ touch screen ได้ด้วยนะเออเหมือนกันเหมือนกันและตัวนี้นะครับผมไม่อยากให้คุณตัดสินใจว่าแพงเกินไปทั้งๆที่ยังไม่ได้ฟังราคา แต่ตัวนี้ออกใหม่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลยนะ ตัวนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ DVD Navigator ตัวท็อปสุดแล้วครับสำหรับรุ่นนี้ แต่วันนี้เราจะสัมผัสคันนี้ได้ในค่าตัวที่จับต้องง่ายมากๆครับ กับตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดค่าตัวที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ ยังไม่พอครับ ตัวนี้เราจะได้ส่วนต่างนะครับ จากออกใหม่ไป เจ็ดแสน กว่าเลย ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นิดๆต่อเดือนตลอดสัญญา คุ้มนะ ใครไม่คุ้มแต่ผมว่าคุ้ม เออ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเรามีการการันตีและหลังการขายอะไรให้กับท่านผู้ชมบ้าง ไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็อุ่นใจครับ ด้วยการตรวจสอบคุณภาพมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจาก Goo Inspection Thailand ซึ่งเขาเป็นบริษัทตรวจรถชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นมาตั้งรกรากในไทย เอาจริงต้องบอกว่าเป็นแฟรนไชส์ดีกว่า แล้วมาตรฐานของชาวญี่ปุ่นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเนียบมากทุกจุด เพราะฉะนั้นรถพวกนี้นะครับจะไม่มีการแบบ make ดาวขึ้นมาเลย คันนี้ได้ ห้า ดาวก็คือได้ ห้า ดาวจริงๆ สี่ ดาวก็ สี่ ดาวจริงๆ เขาจะมี report ตรวจสอบทั้งหมดนี้นะครับมั่นใจได้โครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆนะ ไม่อยากจะพูดอวยเกินไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ต่างจากรถใหม่เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ สภาพสวยมาก มีใบการันตีให้ แล้วทั้งหมดนี้นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์และออกรถได้ใน สามสิบ นาที ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น เท่านั้นต่อเดือนตลอดสัญญาไม่ต้องโดนแบบบอลลูนด้วยนะครับสำหรับตอนนี้แมนต้องขอตัวลาไปก่อนกับ MU-X หล่อๆแบบนี้ครับ ทั้งตัว หนึ่งจุดเก้า DVD ปี สิบเก้า ที่เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อ และตัว สามจุดศูนย์ DVD Navigator โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ คลิปต่อไปแมนจะรีวิวคันไหนฝากติดตามชมด้วย กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พิสูจน์รถใหม่ในราคามือสองได้แล้ววันนี้ที่กอริลลาค่ะ เพราะคุณคือคนสำคัญ กอริลลาค่ะ รักรถ รักคุณ สวัสดีครับ